สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไป ชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้รวบรวมคลิป เหรียญดิจิตอลทั้งหมดไว้ในนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้คงจะต้องย้อนไปดูเรื่องราวของ CryptoTab Farm อีกทีนึงนะครับแตะเข้าไปเลยนะครับ สาเหตุที่เราต้องย้อนกลับมาเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกับ CryptoTab Farm เป็นอย่างมากเลยแล้วก็ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ CryptoTab Farm เนี่ยนะครับ หลายข้อนะครับหลายข้อเลยก็เลย คิดว่า คงจะต้อง ช่วยเหลือ พรรคพวกเรานะครับเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกด้วยนะครับว่าเรื่องราวของ CryptoTab Farm นั้นมันเป็นเรื่องราวที่ใหม่นะครับ เปิดใหม่นะครับเป็นเว็บเปิดใหม่นะครับแล้วก็ สามารถที่จะทำฟาร์มได้ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ของเราเราก็ยังไม่เคยเล่นในเรื่องของฟาร์มนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ CryptoTab เนี่ยเรามีความเชื่อถือเขาอยู่นะเพราะว่าเราใช้ CryptoTab Browser เนี่ยตอนนี้ก็ถอนไป 4-5 ครั้งแล้วนะครับ ถอนเข้า Bitkub ไป 4-5 ครั้งแล้วก็รวมๆแล้วก็ ประมาณสัก 6,000 ซาโตชิได้แล้วมั้งครับ นะฮะเราก็เลยมีความเชื่อมั่นในเรื่องของ CryptoTab Farm ว่ามันจะต้องโอเคนะครับไม่ใช่เรื่องหลอกลวงอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจกับมันให้ละเอียดพอสมควรนะครับที่เราจะเข้าไปลงทุนกับมันนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยก็คือว่ามันจะถอนยังไงอะ CryptoTab Farm อะ เราติดตั้งแอปแล้วเนี่ยแล้วจะถอนยังไง ตรงเนี้ยก็ขอตอบคำถามเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับว่า ไอ้ CryptoTab Farm ที่เราติดตั้งครั้งแรกเนี่ยมันเป็นนี่ครับเขาจะบอกมาเลยนะครับว่า นี่ฮะ you are in the demo mode นะครับเราเข้ามาเนี่ยมันอยู่ในโหมด demo นะครับโหมด demo ก็คือตัวอย่าง นะฮะโหมดตัวอย่างเพราะฉะนั้นพอเป็นโหมดตัวอย่างเนี่ยเราจะถอนไม่ได้เขาให้เรามาทำความเข้าใจทำความคุ้นเคยกับ CryptoTab Farm ว่าเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะคร่าวๆนะครับก็ ไม่ย้อนมากนะครับไม่ย้อนมากคร่าวๆนิดเดียวเพราะว่า เนี่ยครับช่วงแรกในเมนูช่วงบนเนี่ยหลังจากที่เขาบอกว่ามันเป็นแจ้งว่ามันเป็น demo นะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพวก ID ของเราแล้วก็เป็นข้อมูลรวมนะครับเป็นข้อมูลรวมเป็นรายได้เป็น BTC หรือเป็น Satoshi ข้อมูลรวมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นว่าตอนนี้ที่เราทำ CryptoTab Farm เนี่ยเราทำกี่เครื่อง และมันออนไลน์อยู่กี่เครื่องนะครับ ถัดลงมาก็เป็น speed นี่เป็น speed รวมหมดเลยนะครับนี่เป็นผลรวมเป็น total นะครับเป็น total เป็นผลรวมรายได้รวมแล้วก็ speed รวมนะครับ
เลยอะ
เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เอาข้างล่างขึ้นมาดูนะครับ อันนี้ก็คือฟาร์มนะครับ ช่วงล่างนี่เป็นฟาร์ม มันก็จะมีคนงานเหมือง นะหรือเครื่องขุดเครื่องที่1เนี่ยนะครับ เครื่องที่1ประมาณนี้ ใช่ไหม ขึ้นไปอีกหน่อยนี่เครื่องที่1อยู่นี่นะครับ ในกรอบ worker 1นี่นะครับ นี่คือคนงานเหมืองคนที่1หรือเครื่องขุดเครื่องที่1นะเครื่องขุดเครื่องที่1ก็จะชี้แจงว่าตอนนี้เราใช้พลังงานขุดเต็ม max นะครับ เต็ม max เลยนี่เต็ม max นะครับ แล้วก็อุณหภูมิของเครื่องเรานะครับอยู่ที่นี่นะครับ อุณหภูมิ CPU นะครับ ทั้งหมด CPU เรา8 core ใช่ไหมครับแต่มันรวมแล้วมันใช้แค่4 core มันจะใช้แค่4 core นะอุณหภูมิแต่ละ core เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น speed เฉพาะ เครื่องที่1 worker 1เนี่ยนะครับ เฉพาะ worker 1เนี่ย speed มันแค่หมื่นกว่าเองนะครับ12,000 11,000 12,000 hash นะครับ แล้วก็รายได้ของ worker 1ก็คือเนี่ยครับ 25,542 ซาโตชินะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปดู worker 2นะครับ กรณีที่เราทำฟาร์มนะครับ worker 2เนี่ยก็จะมีอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่คือรายละเอียด worker 2อย่าลืมนะครับว่าพลังการขุดเนี่ยมันเป็นพลังเฉพาะ worker หรือเฉพาะเครื่องเฉพาะ คนงานขุดนะฮะส่วนรายได้เฉพาะเครื่องที่2ก็จะเป็นแค่นี้แต่ละเครื่องรายได้จะไม่เท่ากัน นะครับ นี่เราทดลองไว้3เครื่องนะครับ เราทดลอง3เครื่อง นี่นะก็ เครื่องนี้ไอ้เครื่องที่3นี่ก็พลังขุดก็แค่ประมาณหมื่นกว่าเหมือนกัน แล้วก็แต่รายได้เนี่ยอันนี้เพิ่มมาที่หลังนะครับ worker 3นี่เพิ่มที่หลังล่าสุดนะครับ เพิ่งจะ ขุดได้แค่1,032ซาโตชินะครับนี่ก็คือเรื่องราวเป็น demo โดยประมาณของ CryptoTab Farm นะครับ ทีนี้ถ้าจะถอนยังไงคำถามต่อไปที่เพื่อนๆถามมาหลายท่านนะครับว่าจะถอนยังไง ตอนนี้บอกเลยว่ามันเป็น virtual miner นะครับ virtual miner เห็นไหมครับ มันเป็นเครื่องขุดเสมือนจริง มันยังไม่ใช่ของจริง มันจะถอนไม่ได้ ถ้าจะถอนทำยังไงให้เราก็แตะตรงนี้ไปเลยนะครับ ลองแตะเข้าไปตรงนี้นะครับ แตะปั๊บ นี่ฮะมันก็บอกเลยว่าเราจะ ต้องเลือกแผน subscription plan เนี่ยนะครับ เราต้องเลือกแผนว่า เราจะ เช่าเครื่องขุดของเขาเนี่ย กี่เครื่อง ถ้าเช่า1เครื่อง 75 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าเช่า3เครื่อง ถ้าเช่า3เครื่องก็จะถูกลงเหลือเครื่องละ 66.67 บาทต่อเดือน นะครับ ถ้าเช่า5เครื่อง ก็จะถูกลงเหลือเครื่องละ60 บาทต่อเดือนที่จริงมันขึ้นราคานะเนี่ย เดิมทีเดียวนะฮะเมื่อที่ทำคลิป EP 1 EP 2นะฮะ ตอนนั้นนะ3เครื่องนะเฉลี่ยแค่เครื่องละ60 บาทเท่านั้นเองนี่เขาขึ้นมาอีกเครื่องละ6 บาท ส่วนเครื่องเดียวนะเหมือนเดิมครับเครื่องเดียวเหมือนเดิมนะฮะแต่3เครื่องเนี่ยเพิ่มขึ้นมา6ขึ้นราคามา6 บาทต่อเครื่อง นะครับ แล้วก็5เครื่องก็ขึ้นราคามานะครับจากเดิมนะถ้าย้อนไปดูคลิป EP 1 EP 2ก็จะเห็นเลยว่ามันเพิ่มราคามา ขึ้นราคาเสร็จแล้วก็มารวมถ้าเกิดเราเนี่ย5เครื่องเป็นอย่างนี้ครับ ถ้า5เครื่องเนี่ยเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ต่อเดือน ต้องจ่ายเขาเครื่องละ60บาทนะ5เครื่องก็ เดือนละ300ครับนี่ฮะ1เดือนเท่านั้นนะครับ invalid 1เดือนนะครับ ใช้ได้แค่1เดือนนะแต่นี้ตอนนี้แอดมินกำลังเตรียมการลงทุนเพื่อจะมาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆดูว่าถ้าเราลงทุนจริงเนี่ยจะเป็นยังไงตอนนี้แอดมินเตรียมการลงทุนไว้3เครื่องนะครับ3เครื่อง 3เครื่องเนี่ยก็ต้องจ่าย200บาท ต่อเดือนนะฮะแอดมินไม่ได้สนใจแล้วว่ามันจะขาดทุนหรือกำไรแต่จะ เข้าไปลงทุนเพื่อการทดสอบแล้วก็เอาข้อมูลมา แจ้งให้เพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชม ได้ทราบนะครับว่าถ้าลงทุนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ขาดทุนหรือกำไรนะเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าจะถอนได้หรือไม่คำตอบอยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่ไปซื้อ หรือพูดง่ายๆต้องไปเช่าครับถ้าไม่ไปเช่าเครื่องขุดของเขาเนี่ยเป็นรายเดือนเนี่ยจะไม่สามารถถอนได้เมื่อเช่าแล้วจึงจะสามารถถอนได้การถอนอยู่ตรงไหนลองกลับไปดูนะครับถ้าเช่าแล้ว ดูคร่าวๆนะครับการถอนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับเมนูนี้เลยข้างล่างนี้นะครับแตะเข้าไปเลยรูปกลมๆแล้วก็มีลูกศรขวานะครับแตะปั๊บนี่คือการถอนนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น demo อยู่ยังไงก็ยังถอนไม่ได้มันเขาก็จะให้ไป choose subscription เนี่ยฮะก็เข้ามาที่หน้าเดิม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าไอ้ จุดที่จะถอนมันถอนยังไงเดี๋ยวรอแอดมินลงทุนก่อนครับเร็วๆนี้ครับไม่เกิน1สัปดาห์ครับตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่ นะฮะเราก็กลับไปนะครับเมนูที่1เป็นเดสก์ท็อปเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะตอนนี้ แอดมินก็ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้ที่แอดมินทดลองมาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน demo ของเขาเนี่ย trial เนี่ย ได้มาแล้ว 33,000 ซาโตชิกว่าเนี่ยถ้าเราซื้อปั๊บตัวเลขตรงนี้มันจะยังคงอยู่หรือจะตีกลับเป็นศูนย์ให้เราเริ่มใหม่ นี่ฮะเนี่ยยังจะต้องรอไว้พิสูจน์กันเดี๋ยวเวลาที่แอดมินลงทุนแล้วนะครับตอนนี้แอดมินกำลังเตรียมอยู่กำลัง นะฮะไล่ดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ
คุณผู้ชมกับเพื่อนๆสามารถที่เข้าไปดูรายละเอียด ของ CryptoTab Farm ได้ อีกที่หนึ่งนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าเกิดมี Google นะฮะใช้ Google แปลไทยมาเนี่ยก็จะอ่านได้ง่ายนะครับเข้าไปใน Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า CryptoTab Farm นะครับพิมพ์เข้าไปเลย นะครับ CryptoTab Farm นะแล้วก็ เข้าไปในเว็บ CryptoTab Farm นะครับนี่จะมีรายละเอียดมากมายเลย นะครับ ทุกอย่างเลย เป็นการแนะนำเรื่องราวของ CryptoTab Farm ตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็คำถามที่พบบ่อยอะไรพวกนี้จะมีหมดเลยครับ นี่ครับซึ่ง CryptoTab Farm เนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะคอมพิวเตอร์กับ Android เท่านั้น สำหรับเวอร์ชัน iOS เนี่ยกำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ บอกว่า coming soon ให้รอสักระยะ นี่นะครับ เลื่อนไปข้างล่างนะครับ นี่เลยรายละเอียดทั้งหมด คนงานเหมืองคืออะไรสามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ เยอะเลยครับเลื่อนลงไป ครับ แล้วก็รวมไปถึงเคล็ดลับของเขาด้วยนะครับเรื่องเคล็ดลับนี่วิธีการขุดจะขุดยังไง นี่ฮะ การที่จะเอารหัสของเครื่องที่1 2 3มาใส่เป็น worker 1 2 3ทำยังไง อยู่นี้หมดเลยนะครับ
สำหรับ CryptoTab Farm นะฮะ EP 3 ก็คงจะแก้ไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้พอสมควรนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหลังจากที่แอดมินลงทุนเรียบร้อยนะครับ 3 หัวขุด แต่ไม่แน่อาจจะลงทุนแค่1หัวขุดก่อนนะครับ เพื่อดูลาดเลาก่อนว่ามันเป็นยังไง หรือถ้ามันไม่ได้เรื่องก็จะแค่75 บาทช่างมันนะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับการขุดการเคลมเหรียญดิจิตอลทุกๆสกุลนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ